ช่วงนี้แหละที่ทำให้เกิด ปัญญาวิมุตติ หลังจากที่สัตว์ดับ นั่นก็คือเจโตวิมุตตินะครับ แยกตัวออกไปแล้วสัตว์ดับแยกตัวออกไปแล้วเจโตวิมุตติ นะเกิดขึ้น โดย ถึงจุดสิ้นสุด การดับและแยกตัวออกไปของขันธ์ห้าและตามด้วยปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นที่สัตว์นะครับ นี่ก็คือ ด้วยความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชาจางคายดับไม่เหลือก็เกี่ยวพัน กับลมหายใจเพราะลมหายใจจางคายดวงจิตที่เกาะก็จางคายดับไม่เหลือแห่ง อวิชชาสัตว์ก็สังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบ ว่า ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปแล้วก็คือ ไม่มีลมหายใจต่อไปนั่นคือจุดสิ้นสุดการใช้ลม เพราะขันธ์ห้าไม่ต้องการพลังงานนะครับ โดยธรรมชาติ เพราะเริ่มต้นในการปฏิบัติ นะครับ ขันธ์ห้า นิ่งสงบไม่เคลื่อนไหว สสาร รูปขันธ์ดินน้ำไฟลม ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน ใช้พลังงานแต่ ลมหายใจเข้าและออก นะครับการที่ลมหายใจเข้า นะครับก็นำออกซิเจน เข้าไป ฟอก เมล็ดเลือดดำที่ปอด นะครับ จนกลายเป็นเมล็ดเลือดแดงในเมล็ดเลือดแดงนั้นก็มีออกซิเจน นะครับ และ เมล็ดเลือดดำ ก็ขายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดำก็เปลี่ยนเป็นแดง และก็นำเข้าสู่ระบบภายในร่างกาย ออกซิเจน ก็ รวมตัวกับเมล็ดเลือดแดง ถูกนำไปที่ปั๊มน้ำ หัวใจคือ ปั๊มน้ำนะครับปอดคือปั๊มลม นะครับ ปั๊มน้ำก็สูบฉีดไปทั่ว ร่างของขันธ์ห้า ในขันธ์ห้าก็มีเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ เป็นล้านเซลล์นะครับ พลังงาน ก็เกิดขึ้น ที่เลือด ไป ที่เซลล์ ในเซลล์ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ เมล็ดเลือดก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ นะครับ โดยใช้ออกซิเจนนะครับเป็นตัวเชื้อเพลิงที่เกิดการเผาไหม้ นะครับ ขั้วบวก ก็จะ spark กับขั้วลบขั้วลบก็จะ spark กับขั้วบวก โดยมีออกซิเจนเป็นตัวจุดระเบิด แล้วมีการเผาไหม้ให้พลังงานแก่เซลล์ เมล็ดเลือดแดงก็จะเปลี่ยนเป็นเมล็ดเลือดดำนะครับ ก็เหมือนกับเราที่เราเผากระดาษ จะสีอะไรก็ตามนะครับสีขาวสีเหลืองสีแดง เผาเสร็จแล้วนะเราก็จะเห็นกระดาษไหม้เป็นสีดำ ก็เปรียบเหมือนกับ เมื่อเมล็ดเลือดแดง ไปที่เซลล์ มีออกซิเจนเป็นตัวจุด เป็นตัวเชื้อเพลิง การจุดระเบิดที่ขั้วบวกขั้วลบ เกิดขึ้น ก็เหมือนกับหัวเทียน ที่อยู่ในรถนะครับ